สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องเกียวโตซีรีส์วันนี้เกียวโตก็จะมาสปอยซีรีส์จีนเรื่องแฝดจุนลุ้นรักอลเวง ในตอนที่ หนึ่งถึงเจ็ด ให้ทุกคนฟังกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังการสปอยกันได้เลยค่ะแฝดจุนลุ้นรักอลเวง เป็นเรื่องราวของสองฝาแฝดที่สลับตัวกัน จากเด็กคนหนึ่งที่ร่าเริงซุกซนสดใสกลายเป็นคุณชายผู้สูงศักดิ์ชีวิตมีกฎและระเบียบเมื่อสลับตัวกันทั้งสองต่างก็ตามหาพ่อแม่ที่แท้จริงทำให้เกิดเรื่องวุ่นๆขึ้นที่งานเซ็นสัญญาและปาร์ตี้เครื่องแต่งกายนักข่าวต่างพากันมารอทำข่าวของประธานตระกูลจีและฉีเหยาแฟนสาวของเขาที่เดินทางมาถึงแล้วไม่นานรถของประธานจีก็มาถึงที่งานเช่นกันเมื่อพระเอกกับลูกชายลงจากรถนักข่าวต่างก็มารุมถ่ายรูปเพราะความหล่อของสองพ่อลูกกินกันไม่ลงจริงๆประธานจี้ฉินเชิญพระเอกของเรื่องเป็นคุณพ่อผู้อ่อนโยนควบคุมเวลาเป็นอัจฉริยะด้านธุรกิจแต่เขาเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำพระเอกมีผู้ช่วยมากฝีมือความหล่อก็ไม่เป็นรองคอยช่วยเหลือจัดงานตารางประจำวันและดูแลงานทุกอย่างส่วนลูกชายของเขาชื่อว่าเอาเอาแม้จะยังเด็กแต่ความหล่อก็ได้พ่อมาเต็มเมื่อถึงเวลาเซ็นสัญญาพระเอกก็รีบเข้างานทันทีขนาดนักข่าวจะสัมภาษณ์เขาก็ยังไม่ให้เพราะเวลาของเขามีมูลค่า ห้าแสนหยวนต่อวินาทีส่วนนางเอกก็ชื่อว่าอันจิ้วจิ๋วเป็นดีไซเนอร์เสื้อผ้าเด็กชื่อดังเธอมีลูกชายน่ารักแสนซนร่าเริงสดใสช่างเจรจาชื่อว่าพุดดิ้งและเรื่องราวของสองฝาแฝดก็เริ่มต้นขึ้นเมื่อนางเอกเข้าไปที่ห้องลับที่เก็บสร้อยออโรราซึ่งสร้อยเส้นนั้นเป็นของแม่ที่ทิ้งไว้ให้เธอก่อนตายเธอจึงต้องทำทุกทางเพื่อเอาสร้อยคืนมาแต่เมื่อเปิดกล่องกลับเจอแต่กล่องเปล่าไม่มีสร้อยเหมือนที่เธอคิดแถมสัญญาณการขโมยก็ยังร้องเตือนให้ทุกคนในงานรู้อาขายแฮกเกอร์ ไอ คิว สูงเพื่อนสนิทนางเอกจึงรีบเตือนให้ออกมาเมื่อพระเอกรู้ว่าสร้อยออโรราถูกขโมยแต่เขาก็ยังให้ผู้ช่วยจัดการเรื่องเซ็นสัญญาต่อแต่ผู้ช่วยบอกว่าเอาเอาไปห้องน้ำยังไม่กลับพระเอกจึงสั่งให้ผู้ช่วยตามหาลูกชายพุดดิ้งรู้ว่าแม่กำลังลำบากจึงมาบอกเจ้าหน้าที่ว่าเขาเห็นขโมยวิ่งไปทางนั้นทำเอานางเอกชมเขาช่างเป็นลูกชายดีเด่นจริงๆนางเอกจึงจัดการจัดแจงเปลี่ยนชุดใหม่เพื่อไม่ให้ใครจำได้แล้วเดินออกไปแบบเนียนๆส่วนเด็กทั้งสองก็เดินกันคนละฝั่งขณะที่พุดดิ้งกำลังต่อว่าแม่ที่วาดแผนที่ห้องนิรภัยไม่รู้เรื่องคนของพระเอกก็คิดว่าพุดดิ้งคือเอาเอาจึงอุ้มออกไปทำให้หูฟังที่ติดต่อกับแม่ตกนางเอกพยายามเรียกพุดดิ้งแต่เขาก็ไม่ตอบจนเธอเดินมาชนพระเอกเขาอย่างจังเมื่อเจอหน้ากันทั้งสองก็รู้สึกคุ้นมันเคยเจอกันมาก่อนนางเอกรีบขอโทษและขอตัวพระเอกจับมือเธอไว้พร้อมกับถามเราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าแต่นางเอกคิดว่าเขาจะจับเธอจึงใช้วิธีป้องกันตัวกระทืบเท้าแถมได้ตีข้อศอกไปอีกหนึ่งดอกทำเอาพระเอกถึงกับจุกรู้สึกปวดหัวจนเห็นภาพของเขากับนางเอกกำลังสวีทหวานกันแต่เมื่อได้สติก็รีบสั่งให้ผู้ช่วยเช็คกล้องวงจรปิดเพื่อจับตัวนางเอกให้ได้นางเอกก็โดนจับได้จึงเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าและเดินไปเจอกับเอาเอาก็คิดว่าเป็นพุดดิ้งที่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเหมือนกันจึงรีบอุ้มเขากลับบ้านด้านพระเอกเห็นพุดดิ้งก็คิดว่าเป็นเอาเอาที่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามาเช่นกันแม้พุดดิ้งจะพยายามบอกว่าเขาจำลูกชายผิดเขาก็ไม่เชื่อคิดว่าลูกคงตกใจที่เจอคนไม่ดีมาขโมยของพุดดิ้งกลัวพระเอกจะไปจับแม่จึงเข้ามาตีเนียนเรียกพ่อพร้อมกับอ้อนให้พระเอกอุ้มเพื่อถ่วงเวลา แต่เมื่อได้ยินผู้ช่วยพูดว่าคุณชายไม่เคยยอมให้ใครอุ้มเลยแกล้งปวดท้องเข้าห้องน้ำด้านเอาเอามารู้ว่านางเอกเข้าไปขโมยสร้อยก็คิดเธอกับเพื่อนเป็นแก๊งอาชญากรรมนางเอกคิดได้ว่าที่งานมีกล้องวงจรปิดไม่นานทุกคนคงรู้ว่าเป็นเธอแต่เพื่อนบอกไม่ต้องห่วงเขาลบข้อมูลไปแล้วทำให้นางเอกดีใจรีบพาเอาเอากลับบ้านพระเอกมาดูกล้องวงจรปิดแต่ทุกอย่างก็ถูกลบไปแล้วพระเอกจึงวาดรูปผู้หญิงที่เจอให้ผู้ช่วยดูบอกว่าเธอคือคนที่ขโมยสร้อยผู้ช่วยเห็นรูปก็ถึงกับหน้าจ่อยจะบอกว่าไม่เหมือนใครก็ไม่ได้เอาเอามาถึงบ้านนางเอกเห็นรองเท้าวางเกะกะก็รีบไปจัดจนเป็นระเบียบเรียบร้อยผิดกับพุดดิ้งเมื่อกลับถึงบ้านพระเอกเห็นของเล่นมากมายวิ่งไปเล่นทันทีทำให้พระเอกแปลกใจเพราะเอาเอาเคยบอกว่าเด็กสามขวบที่เล่นของพวกนี้แต่เขาหกขวบแล้วพุดดิ้งเลยถามว่าพ่อเชื่อคำพูดของเด็กหกขวบด้วยหรอเขาเห็นหนังสือแบบฝึกหัดก็สงสัยเอาเอาทำหมดได้ยังไงกันเนี่ยเมื่อเห็นรูปเอาเอาเขาก็รู้สึกว่าเขากับเอาเอาเหมือนกันเปียบเลยจริงๆหรือว่าพวกเขาจะเป็นพี่น้องกันด้านเอาเอาเมื่อได้ยินนางเอกตะโกนบอกว่าไม่ว่ายังไงเธอจะต้องเอาสิ่งของที่แม่ทิ้งไว้ก่อนตายคืนมาให้ได้ก็ตกใจแต่ไม่นานเพื่อนก็เอาภาพของนางเอกที่พระเอกวาดเพื่อออกหมายจับมาให้ดูทำเอานางเอกของคืนที่ว่าเธอซะน่าเกลียดขนาดนี้เดี๋ยวเจอแม่จะฟาดให้เกลี้ยงแต่ก็ขำกริ้งนี่ถ้าเอาไปแปะไว้บนถนนขนาดแม่เธอก็ยังจำไม่ได้เอาเอาเห็นนางเอกเป็นแบบนี้ก็สงสัยว่าเธอคนนี้มีปัญหาทางสมองหรือเปล่านางเอกบอกให้เพื่อนสั่ง Delivery เอาเอาได้ยินก็ร่ายยาวว่า Delivery มันมีแต่น้ำมันและเกลือเยอะไขมันก็สูงทำให้กระเพาะอักเสบได้ง่ายท้องผูกไขมันพอกตับเป็นเบาหวานไขมันในเลือดสูงความดันสูงทำเอานางเอกหัวเราะบอกว่าลูกพูดถูกแต่เมื่อก่อนลูกชอบกินของพวกนี้ที่สุดเอาเอาเลยเฉยๆว่าผมกินจนเบื่อแล้วนางเอกจึงให้โทรศัพท์และให้เขาสั่งเองได้เลยเอาเอาเลยคิดจะโทรหาผู้ช่วยเพื่อบอกพ่อให้มาช่วยเขาแต่พอเห็นพุดดิ้งหน้าตาเหมือนเขาเปียบจึงถามนางเอกว่าคุณคือแม่ของผมจริงๆหรอจากนั้นก็เข้าไปกอดเพราะเขาคิดถึงแม่มากพุดดิ้งก็อ้อนให้พ่ออุ้มไม่ยอมหยุดตกกลางคืนเด็กทั้งสองก็ค่อยๆย่องมาเปิดประตูแต่โดนพ่อกับแม่จับได้พุดดิ้งบอกว่าผมจะกลับบ้านแม่น่าจะร้อนใจแล้วเอาเอาก็บอกว่าเขาคิดถึงพ่อทำให้นางเอกและพระเอกสงสัยทำไมช่วงนี้ลูกของพวกเขาจึงดูแปลกๆตัวก็ไม่ร้อนหรือว่ามีปัญหาด้านจิตใจวันรุ่งขึ้นพระเอกเลยพาพุดดิ้งมาหาหมอบอกว่าลูกนิสัยเปลี่ยนกระทันหันขี้อ้อนหมอวินิจฉัยว่าอาจจะกดดันเรื่องเรียนมากเกินไปเดี๋ยวหมอจะจ่ายยาให้ทำเอาพุดดิ้งปวดท้องกระทันหันรีบไปเข้าห้องน้ำทันทีนางเอกก็พาเอาเอามาหาหมอเช่นกันหมอเห็นเอาเอาก็คิดว่าพุดดิ้งที่เพิ่งกลับไปเมื่อกี้แต่พอเปลี่ยนชุดแล้วก็ไม่รู้จักหมอซะแล้วนางเอกเห็นลูกนั่งนิ่งเลยบอกหมอปกติลูกเธอจะพูดเจ้ยเจ้าแต่จู่ๆก็ไม่ค่อยพูดหมอก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเด็กกดดันเรื่องเรียนแน่ๆเอาเอาเลยเถียงหมอไปเป็นชุดนางเอกเห็นท่าไม่ดีรีบให้หมอสั่งยาแต่เอาเอาก็อ้างว่ากินยาไม่ดีหรอกและเดินไปเข้าห้องน้ำอีกคนเอาเอาเดินมาเจอกับพุดดิ้งก็คิดว่ากระจกเปลี่ยนชุดได้ทั้งสองจึงมองหน้ากันและทำตามกันอยู่พักใหญ่แต่เพื่อความแน่ใจทั้งคู่จึงค่อยๆเดินเข้าหากันช้าๆและเอามือจิ้มกันเมื่อรู้ว่าไม่ใช่กระจกทั้งสองจึงทักทายกันเอาเอาบอกพุดดิ้งคือน้องชายของเขา พุดดิ้งก็ไม่ยอมนายนั่นแหละเป็นน้องชายอาขายมาเสนอแผนธุรกิจให้กับชีเหยาแฟนพระเอกตอนแรกเธอก็ไม่สนใจแต่พอได้ยินอาขายคุยกับนางเอกก็ทำให้เธอคิดไม่ถึงว่านางเอกจะมีชีวิตรอดกลับมาเธอจึงขอดูแผนธุรกิจเสื้อผ้าเด็กที่นางเอกเป็นดีไซเนอร์ขณะที่นางเอกกำลังคุยโทรศัพท์กับอาขายก็บังเอิญเดินมาเจอพระเอกเขาอย่างจังเธอภาวนาขอให้เขามองไม่เห็นแล้วรีบชิงแต่พระเอกกลับจำเธอได้นางเอกเลยใช้มุกเดิมกะจะกระทืบเท้าแล้วชิงแต่ครั้งนี้พระเอกรู้ทันเลยจับตัวเธอได้และหาว่าเธอเป็นเหยื่อหัวขโมยนางเอกตอบว่าเธอไม่ใช่หัวขโมยของสิ่งนั้นไม่ใช่ของพระเอกแต่เป็นของแม่เธอที่ทิ้งไว้ก่อนตายทำให้พระเอกจับไตได้เพราะเมื่อกี้เขายังไม่ได้บอกว่าของที่หายไปคือสร้อยคอพระเอกเลยจะโทรแจ้งรปภนางเอกจึงเข้าไปแย่งโทรศัพท์ทั้งสองยื้อแย่งกันอยู่นานเอาเอาก็เข้ามาเรียกพ่อทั้งสองจึงเรียกลูกพร้อมกันไม่นานพุดดิ้งก็โผล่มาเรียกแม่ทำให้ทั้งสองคนสงสัยอยู่ดีๆลูกๆของพวกเขาทำไมถึงมีสองคนได้ผู้ช่วยเอารายงานผลตรวจ ดี เอ็น เอ มาให้พระเอกกับนางเอกดูแม้จะเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อแต่ผลก็ออกมาว่าทั้งสองคนเป็นพ่อแม่ของเด็กทำเอานางเอกแอบคิดว่าเธอกับพระเอกคงมีค่ำคืนที่แสนหวานด้วยกันแต่ก็รีบดึงสติไม่ให้คิดอะไรแบบนั้นด้านพระเอกก็คิดว่าที่เขาบังเอิญมีลูกคงเป็นเพราะเธอจับเขามาบังคับและขืนใจแน่นอนนางเอกจึงตอบว่าพระเอกที่ตอนนั้นทอดทิ้งเธอกับลูกเธอกับพุดดิ้งเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์เกือบตายไปแล้วผู้ช่วยเห็นพระเอกก็ยังงงๆจึงแก้ต่างให้ว่าตอนนั้นนางเอกเป็นคนทิ้งพระเอกก่อนต่างหากนางเอกบอกว่าเป็นไปไม่ได้เธอความจำเสื่อมพระเอกเลยบอกว่าเขาก็ความจำเสื่อมเหมือนกันทำให้นางเอกไม่พอใจที่เขาไม่ยอมคิดเหตุผลของตัวเองมาลอกของเธอทำไมพระเอกได้โอกาสเลยหาว่านางเอกแต่งเรื่องผู้หญิงอะไรมีแต่คำโกหกนางเอกได้ฟังก็โกรธหาว่าพระเอกเย่อหยิ่งเอาตัวเองเป็นใหญ่ใจดำตอนนั้นเธอคงทนเขาไม่ไหวเลยสลัดเขาทิ้งแน่นอนพระเอกเลยหาว่านางเอกยอมรับว่าเธอเป็นคนทิ้งเขาลูกๆได้ฟังก็หาว่าพ่อกับแม่นิสัยไม่ดีไม่ได้เรื่องทั้งสองคนเลยทำเอาพ่อกับแม่รีบดุแต่ที่จริงลูกหมายถึงละครที่พวกเขาดูพระเอกเลยเข้าไปเก็บห้ามไม่ให้ดูซีรีส์ไร้สมองพวกนี้นางเอกก็เข้ามาแย่งเด็กก็มีสิทธิ์ดูนิดหน่อยจะเป็นอะไรไปพระเอกเลยหาว่านางเอกเป็นแม่ไม่ดีไม่ยอมสั่งสอนลูกจึงแย่งคืนนางเอกก็บอกให้เอาลูกคืนมาทั้งสองเลยยื้อแย่งกันส่วนลูกๆทั้งสองก็เริ่มแย่งของเล่นกันทำเอาผู้ช่วยถึงกับปวดหัวไม่รู้จะห้ามพ่อแม่หรือลูกดีก็ได้แต่บ่นแต่งานนี้มันน่ากลัวจริงๆเลยพระเอกจึงให้นางเอกบอกราคามาว่าเท่าไหร่ถึงจะยอมปล่อยสิทธิ์ในการเลี้ยงดูพุดดิ้งให้กับเขาพุดดิ้งได้ยินก็ตอบว่าแม่ของเขาไม่ขายลูกเพื่อหากินหรอกนางเอกตอบแน่นอนอยู่แล้วพระเอกเลยหาข้ออ้างหาว่านางเอกเป็นแม่ที่พาลูกไปขโมยของสมควรเป็นแม่หรือเปล่านางเอกเถียงเธอไม่ได้เป็นคนขโมยสร้อยและหาว่าพระเอกนั่นแหละที่ไม่สมควรเป็นพ่อหมอก็บอกว่าเอาเอากดดันเรื่องเรียนมากเกินไปและหาว่าเขาทารุณลูกเมื่อตกลงกันไม่ได้พระเอกเลยพักเบรกพอถึงเวลาอาหารกลางวันแล้วจากนั้นก็เข้าครัวทำอาหารให้ลูกๆกินพุดดิ้งเห็นก็อยากกินทันทีแต่พอทานก็ถึงกับแหวะเอาเอาเลยบอกพ่อว่าตอนที่พี่เลี้ยงไม่อยู่บ้านเราสั่ง เดลิเวอรี่ ดีกว่า พระเอกเลยรีบดูอาหาร เดลิเวอรี่ไม่ดีต่อสุขภาพพุดดิ้งคิดว่าครั้งนี้คงจบเห่แน่ๆไม่มีข้าวกินแน่นอนจึงเข้าไปอ้อนแม่ว่าหิวข้าวแล้วเมื่อแม่รับปากไปทำให้ก็ถึงกับชื่นชมว่าเขาฉลาดจริงๆพระเอกเห็นนางเอกทำครัวเลอะเทอะไปหมดก็ต่อว่าแต่นางเอกก็ไม่สนใจเมื่ออาหารเสร็จเลยให้พระเอกชิมเขาก็ชมว่าอร่อยทำให้ทั้งสองรู้สึกว่าเคยเห็นฉากนี้มาก่อนเกิดอะไรขึ้นกันนะพระเอกคิดคงเป็นไปไม่ได้เขาจะเป็นอย่างนั้นกับเธอได้ยังไงกันพระเอกเห็นอาหารที่นางเอกทำอร่อยจึงอยากกินอีกแต่นางเอกกลับให้เขากินสลัดที่เขาทำเพราะมันดีต่อสุขภาพพระเอกชิมฝีมือตัวเองก็แทบอ้วกนางเอกถามเอาเอาอยากใช้ชีวิตกับแม่ไหมเขาก็พยักหน้าแต่เขาก็ไม่อยากจากพ่อพระเอกได้โอกาสจึงบอกให้นางเอกกับพุดดิ้งอยู่ด้วยกันซะที่นี่แต่พอลับหลังนางเอกพระเอกกลับโทรให้ผู้ช่วยติดต่อทนายเขาต้องการสิทธิการเลี้ยงดูพุดดิ้งและช่วงนี้เขาจะทำงานที่บ้านเพื่อป้องกันไม่ให้นางเอกเอาตัวเอาเอาไปหลังจากที่นางเอกตัดสินใจจะอยู่บ้านพระเอกจึงบอกเขาว่าช่วงเวลาที่เธออาศัยอยู่ที่นี่เราจะหารกันใช้ชีวิตกันคนละครึ่งเธอจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายส่วนตัวเองส่วนค่าเช่าห้องเธอจะให้เขาตามราคาท้องตลาดเอาเอาได้ยินเลยบอกว่าพอเขามีเงินเยอะมากแต่นางเอกก็ยังยืนยันเธอจะจ่ายเพราะเธอกับเขาไม่ใช่ครอบครัวเดียวกันแบ่งให้มันชัดเจนจะดีกว่าพระเอกแย้งเขาเป็นพ่อของลูกส่วนนางเอกก็เป็นแม่ของลูกยังไงพวกเราก็ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันนางเอกก็เฉยเฉยเธอเป็นครอบครัวเดียวกับลูกๆแต่ไม่ใช่กับเขาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเธอจะรับผิดชอบดูแลลูกๆเองแต่แค่ลูกเท่านั้นคนอื่นจัดการตัวเองและก่อนที่ความทรงจำจะกลับมาก่อนที่จะรู้เรื่องต้นสายปลายเหตุห้ามแทรกแซงชีวิตของกันและกันและห้ามบอกคนอื่นว่าเรามีความสัมพันธ์กันพระเอกก็ตกลงเพราะเขาเองก็คิดแบบนั้นอาขายโทษถามนางเอกเรื่องที่เธอย้ายไปอยู่บ้านใหม่โดยไม่บอกเขาสักนิดหรือว่าซ่อนผู้ชายเอาไว้นางเอกเลยโกหกว่าเธอย้ายมาอยู่บ้านคนรู้จักเก่าเขาเป็นคนรักสะอาดเขาไม่ชอบให้คนอื่นมาที่บ้านเลยบอกตอนนี้ไม่ได้อาขายจึงบอกให้นางเอกพาพุดดิ้งไปอยู่กับเขาสักสองสามวันเพราะเขาคิดถึงยังไงพุดดิ้งก็เป็นลูกชายบุญธรรมของเขาขณะที่นางเอกคุยกับอาขายพระเอกก็ไม่ยืนแอบฟังเอาเอาเลยบอกพ่อว่าแอบดูไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องพระเอกเลยอ้างว่าพ่อกำลังตรวจสอบบุคคลต้องสงสัยอยู่นางเอกได้ยินก็สวนกลับทันทีเขาว่าใครพระเอกรีบชิงพุดดิ้งเห็นพ่อชอบเลี้ยงต้นมิ้นก็สงสัยพระเอกบอกลูกกลิ่นหอมของต้นมิ้นทำให้สบายใจพุดดิ้งบอกพ่อว่าแม่ก็ชอบกลิ่นนี้เหมือนกันทำให้พระเอกสงสัยวันรุ่งขึ้นพระเอกตื่นมาก็เห็นลูกๆของเขาทำบ้านรกเต็มไปหมดแถมยังเล่นกันเสียงดังเท่านั้นยังไม่พอนางเอกยังเข้าไปแจมกับลูกๆด้วยทำให้พระเอกโมโหเขาใช้เวลาเก็บของทั้งวันแต่ตอนนี้มันกระจัดกระจายหมดแล้วจากนั้นก็บอกให้นางเอกเก็บของทุกชิ้นเข้าที่เดิมนางเอกเลยปรบมือให้พระเอกที่พูดยาวได้ขนาดนี้ทำเอาเด็กๆบ่นสงสารพ่อที่ต้องมาเจอแบบนี้ส่วนสร้อยที่นางเอกพยายามไปขโมยที่จริงก็ตกอยู่ในมือของชีเหย่าคู่มั่นพระเอกเพราะเธอคิดว่าหากสร้อยเส้นนี้หายไปการร่วมมือของตระกูลจี้กับตระกูลอันจะล้มเลิกแต่ไม่คิดว่านางเอกจะกลับมาในเวลานี้ทำให้เนขาสงสัยที่นางเอกกลับมาอาจจะกลับมาแก้แค้นก็เป็นได้ทำให้ชีเหย่าไม่พอใจแต่ก็ต้องคอยดูกันต่อไปว่านางเอกจะมีความสามารถหรือเปล่าพระเอกได้ยินนางเอกร้องโวยวายก็นอนไม่หลับเลยออกมาชงกาแฟ แต่เมื่อเห็นนางเอกพอกหน้าก็ตกใจจึงเข้าไปดูแต่โดนนางเอกต่อว่าถึงเธอจะเป็นแม่ของลูกแต่เขาอย่ามาคิดอะไรเกินเลยกับเธอพระเอกแซวลูกพวกเราโตขนาดนั้นเกรงว่าคงไม่ใช่คิดเกินเลยนางเอกบอกตอนนั้นตอนนั้นตอนนี้คือตอนนี้พระเอกได้กลิ่นมิ้นที่หน้าของนางเอกก็ของขึ้นจนนางเอกต้องรีบปิดปากเพราะกลัวลูกตื่นแค่ใช้ใบมิ้นเข้าไปสองใบเองแต่ที่พระเอกเห็นมันหมดทั้งกระถางเลยรู้ไหมว่าเขาทุ่มเทแรงกายแรงใจไปเท่าไหร่กว่ามันจะโตนางเอกเลยเข้ามาปิดปากแค่ใบมิ้นไม่กี่ใบพระเอกเลยให้เธอปลูกคืนให้นางเอกยืนยันและรับปากจะปลูกให้พุดดิ้งเห็นพ่อกับแม่จ้องหน้ากันเลยคิดว่าพ่อกับแม่กำลังจะจูบกันเลยโดนพ่อกับแม่ไล่ให้ไปนอนเมื่อลูกเข้าห้องทั้งคู่ก็ทะเลาะกันต่ออยู่ด้วยกันวันแรกพระเอกก็ถึงกับช็อกเมื่อเห็นครัวของเขาเลอะเทอะเต็มไปหมดผู้หญิงอะไรไม่รักความสะอาดสุดๆเปิดตู้เย็นก็ต้องตกใจที่เห็นผลไม้ร่วงลงมาแต่นั่งสมาธินางเอกก็นั่งกินขนมทำหัวเราะเสียงดังและยังกรี๊ดจนพระเอกตกใจวันที่สองพระเอกจึงสั่งต้นมิ้นมานางเอกเข้าใจผิดคิดว่าพระเอกคงสั่งมาง้ออยากให้เธอคืนดีเธอเห็นแก่ที่เขาเป็นพ่อของเด็กๆให้เกียรติเขาสักหน่อยแล้วกันนางเอกเห็นต้นมิ้นมากมายก็รู้สึกเซ็งแถมพระเอกยังเอาบัวกับปุ๋ยมาให้อีกแต่โชคดีที่อ้ออ้อออกมาเธอจึงรีบขอตัวพาอ้อไปซื้อเสื้อผ้าและเอาต้นมิ้นให้พระเอกปลูกแทนมื้อเที่ยงพระเอกก็ทำสเต็กให้พุดดิ้งกินแต่ก็โดนพุดดิ้งแกล้งทำสเต็กกระเด็นใส่หน้าจะดุลูกก็ไม่ได้ทำงานพุดดิ้งก็มาอ้อนให้เล่นเป็นเพื่อนพอเลยต้องมาเป็นม้าให้พุดดิ้งขี่และยังต้องแต่งตัวเป็นสัตว์ประหลาดให้ลูกแทงตายอีกเมื่อเล่นจนเหนื่อยพุดดิ้งก็สลบส่วนนางเอกก็พาอ้อมากินอาหารอ้อไม่อยากกินเพราะอาหารข้างทางไม่สะอาดแต่พอแม่ให้ชิมก็ถึงกับกินไม่หยุดเพราะไม่เคยกินของอร่อยนางเอกซื้อเสื้อผ้าเสร็จจะจ่ายเงินแต่รูดบัตรไม่ได้เพราะบัตรถูกระงับพระเอกเลยใช้ของเขาแทนแต่นางเอกก็ไม่ยอมและอ้างว่าสินค้าไม่ดีเท่าที่เธอทำเองกับมือจึงไปเลือกผ้าชิ้นที่ราคาถูกกว่าแต่บัตรก็ยังรูดไม่ได้อยู่ดีพระเอกเลยจ่ายให้นางเอกกลัวว่าเธอต้องคืนทั้งต้นทั้งดอกเดี๋ยวจะไม่คุ้มพระเอกบอกไม่ต้องคืนแต่นางเอกก็ยังยืนยันที่จะคืนขณะที่นางเอกกำลังกลุ้มเรื่องเงินอาขายก็โทรมาบอกเรื่องที่ฝ่ายลงทุนนัดเจอหากเซ็นสัญญาก็จะได้เงินเลยทำให้นางเอกดีใจที่เธอจะหลุดพ้นจากความยากจนสักทีพระเอกเห็นพุดดิ้งมาอ้อนแม่ให้ซื้อตัวต่อโมเดลให้แต่นางเอกก็ขอผัดให้รอได้เงินก่อนพระเอกเลยซื้อให้เองทำให้พุดดิ้งดีใจแต่นางเอกก็ไม่ยอมเพราะนี่เป็นสัญญาของเธอกับลูกไม่ต้องการใช้เงินเขาทำเอาพุดดิ้งงงตกลงใครจะซื้อให้กันแน่ตกดึกนางเอกก็สั่งเบียร์และอาหารมานั่งกินเมื่อเห็นพระเอกบ่นเลยชวนมานั่งกินด้วยซะเลยพระเอกบ่นนางเอกที่ขาดระเบียบกลางคืนก็นอนไม่ครบแปดชั่วโมงเดี๋ยวจะโง่เอานะกินมื้อดึกก็จะอ้วนนางเอกเลยเอาอาหารยัดปากเพื่อให้เขาเงียบหลังจากได้ชิมพระเอกก็กินไม่หยุดเพราะอร่อยแม้จะเผ็ดก็ยอมนางเอกเลยให้เขาดื่มเบียร์เพื่อจะได้เลิกบ่นแล้วไม่นานทั้งคู่ก็นั่งชนแก้วกันพอเริ่มเมาพระเอกก็สั่งให้นางเอกเอาอีกชุดนางเอกเลยถามอาหารทั้งโต๊ะนี้เธอผ่อนได้หรือเปล่าพระเอกเลยบอกวันนี้เธอทำให้เขาเสียเวลาเปล่าไปหนึ่งชั่วโมงเขาไม่คิดเงินเธอก็บุญแล้วทำให้นางเอกโกรธและเข้าไปล็อกคอที่พระเอกพานทำให้ทั้งสองคนได้สบตากันและรู้สึกปิ๊งปังกันอีกครั้งนางเอกเข้าไปกอดคอหาว่าที่เขารีบร้อนเป็นเจ้าหนี้ของเธอเขาคิดจะทำอะไรกันแน่ พระเอกไม่ตอบแต่เข้าไปจูบปากนางเอกแทนทำให้ความรู้สึกผูกพันได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งทั้งสองจูบกันอย่างหอมหวานและดูดดื่ม วันรุ่งขึ้นนางเอกแต่งตัวไปงานประชุมผู้ปกครองของพุดดิ้งหลังจากย้ายโรงเรียนพระเอกเองก็อยากไปทำหน้าที่พ่อด้วยนางเอกไม่ยอมเพราะคุยกันแล้วว่าจะไม่เปิดเผยความสัมพันธ์ในที่สาธารณะพระเอกจึงเข้าไปถามเรามีความสัมพันธ์อะไรกันทำให้นางเอกคิดถึงเรื่องเมื่อคืนที่เธอกับเขาจูบกันยังดูดดื่มและหอมหวานคิดได้ก็รู้สึกอายและผลักเขาออกไปและสั่งห้ามตามไปเด็ดขาดแม้ว่าจะโดนดุแต่พระเอกก็ยืนยิ้มยังมีความสุขเมื่อมานั่งประชุมนางเอกก็โดนพวกแม่แม่นินทาหาว่าเธอตกถังข้าวสารได้ก็เพราะลูกพระเอกเลยเข้ามาปกป้องทำให้นางเอกยิ่งไม่พอใจจนเดินออกไปพระเอกตามมาและบอกว่าพวกเขากำลังแนะนำคู่ให้เขาและมุ่งเป้าไปที่นางเอกนางเอกเลยแขวะคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวอย่างเขาไม่เลวเลยนะพระเอกพูดยั่วหาว่านางเอกคงรู้สึกว่ากำลังสูญเสียเขาเลยหงุดหงิดนางเอกเชิดหน้าใส่คนมาจีบเธอต่อแถวยาวไปถึงฝรั่งเศสแล้วขณะที่ทั้งคู่ทะเลาะกันบังเอิญมีคนหามของหนักจนเกือบชนนางเอกพระเอกจึงเข้าไปบังเธอไว้และบอกว่าเขาไม่อยากฟังเธอพูดเรื่องผู้ชายคนอื่นนางเอกเตือนเขาเป็นแค่พ่อของลูกไม่ใช่สามีของเธอยุ่งมากเกินไปแล้วครูถามนางเอกกับพระเอกว่าทั้งสองคนสร้างสงครามเย็นกันที่บ้านหรือเปล่าทำไมเอาเอาถึงวาดรูปพ่อแม่แยกกันทำให้ทั้งคู่ทะเลาะกันอีกครั้งพระเอกเลยต้องสร้างสถานการณ์ว่าพวกเขากำลังอยู่ในช่วงปรับความเข้าใจกันอยู่นางเอกประชดไม่แน่เดี๋ยวก็เลิกกันแล้วครูเห็นทั้งสองคนยังงอนกันไปมาเลยชมว่าทั้งคู่หวานกันอยู่ทั้งที่แต่งงานกันมานานแล้วหาได้ยากมากทำให้ทั้งสองมองตากันหวานเนี่ยนะนายเอารูปที่พุดดิ้งวาดขึ้นไปวางแต่พลาดเกือบตกดีที่พระเอกมารับไว้ทันสายตาของทั้งสองเลยป้ากันอีกครั้งทำให้นางเอกอายรีบขอบคุณเขาแล้ววิ่งหนีเข้าห้องไปพระเอกแอบยิ้มเบาๆทำให้ลูกสงสัยที่เห็นพ่อกับแม่ทำตัวแปลกๆพี่เหยาเห็นพระเอกซบนางเอกเมื่อรู้ว่าพวกเขามีความสัมพันธ์กันอีกครั้งก็ไม่พอใจสั่งให้เลขาตรวจสอบหลังจากได้รับโทรศัพท์จากพ่อเลี้ยงเรื่องสร้อยอโรรานางเอกก็รีบไปหาเพื่อขอสร้อยคืนแต่พ่อเลี้ยงไม่เคยรู้จักพอกลับอยากได้เงินเลยบอกว่าอยากไปเยี่ยมหลานนางเอกรู้ว่าพ่อเลี้ยงไว้ใจไม่ได้จึงเตือนให้เขาอยู่ห่างจากครอบครัวของเธอทำให้พ่อเลี้ยงไม่พอใจหาว่านางเอกได้แฟนรวยแล้วทำปีกล้าขาแข็งจากนั้นก็ซัดมือนางเอกจนเกือบล้มแต่พระเอกมาช่วยไว้ได้ทันทำให้พ่อเลี้ยงกลัวรีบแก้ตัวเป็นเรื่องเข้าใจผิดพระเอกให้โอกาสพ่อเลี้ยงสามสิบวิในการอธิบายเรื่องที่เขาขโมยสถานะของนางเอกมาหลอกกู้เงินเมื่อนางเอกได้ยินก็โกรธมากเพราะพ่อเลี้ยงเผาผลาญทรัพย์สินของตระกูลของเธอจนหมดแถมยังขโมยชื่อของเธอไปหลอกกู้เงินอีกพระเอกจึงให้ผู้ช่วยนำตัวพ่อเลี้ยงออกไปพระเอกดึงนางเอกมาปลอบอย่างอ่อนโยนแล้วบอกว่าต่อไปเขาจะปกป้องเธอกับลูกๆเองแม้นางเอกจะบอกว่าตัวเองไม่กลัวแต่เมื่อได้สบตากันเธอก็รู้สึกถึงความอบอุ่นจึงเข้าไปซบอกของพระเอกวันรุ่งขึ้นนางเอกรู้ว่าบัตรของเธอปลดการระงับแล้วก็ดีใจจนเผลอวิ่งเข้ามากอดพระเอกและบอกจะคืนให้พระเอกพระเอกบอกไม่ต้องคืนแต่นางเอกทำเสื้อผ้าให้เขาสักตัวก็พอ นางเอกจึงโก่งราคาพระเอกก็สู้ไหวราคาเท่าไหร่เขาก็ยอมจ่ายนางเอกได้ยินเสียงกดกริ่งก็คิดว่ามีพัสดุมาส่งรีบไปเปิดประตูแต่พอเห็นหน้าอาข่ายก็รีบไล่ให้กลับไปทันทีอาข่ายไม่ยอมกลับเพราะเห็นนางเอกทำตัวลับๆล่อๆคงซ่อนผู้ชายไว้แน่ๆนางเอกสงสัยอาข่ายรู้ได้ยังไงว่าเธออยู่ที่นี่เขาบอกเพราะว่าพุดดิ้งลูกชายแสนดีของเขาส่งข้อความมาบอกพุดดิ้งออกมาเห็นก็เข้าไปกอดด้วยความดีใจยังเรียกพ่ออาข่ายอีกพระเอกมาได้ยินก็ไม่พอใจอาข่ายเห็นเอาเอาก็ตกใจที่เขาหน้าตาเหมือนพุดดิ้งเป๊ะเลยคิดว่าพระเอกเป็นผู้ชายเลวเห็นแก่ตัวทิ้งลูกทิ้งเมียจะเข้าไปกระชากคอเสื้อหาว่าเขาเป็นคนเลวพระเอกสงสัยว่าหมอนี่เป็นใครกันนางเอกเห็นทั้งคู่เถียงกันไม่ยอมเลิกจึงสั่งให้หยุดพุดดิ้งก็ถึงกับงงตกลงใครเป็นพ่อของเขากันแน่อาข่ายตอบว่าพระเอกเป็นคนทิ้งลูกทิ้งเมียส่วนพระเอกก็หาว่าอาข่ายเป็นคนชั่วที่บุกรุกบ้านคนอื่นอาข่ายจะพานางเอกกลับแต่พระเอกก็ไม่ยอมเมื่อตกลงกันไม่ได้อาข่ายเลยถามพระเอกตอนนั้นทำไมถึงทิ้งนางเอกกับพุดดิ้งไปและที่เขาเป็นห่วงเพราะเขากับนางเอกโตมาด้วยกันอาข่ายเห็นพระเอกเงียบไม่ยอมตอบจึงหันไปถามนางเอกจะกลับไปหาเขาไหมนางเอกตอบที่อยากอยู่ต่ออาข่ายเข้าใจและหวังว่าครั้งนี้นางเอกจะไม่เสียใจทีหลังอีกพระเอกถามนางเอกยินดีจะอยู่ต่อจริงๆหรอนางเอกมองพระเอกและตอบเธออยากลองเชื่อใจเขาอีกสักครั้งพระเอกดึงนางเอกมากอดอย่างอ่อนโยนวันรุ่งขึ้นพระเอกเห็นเสื้อที่นางเอกตั้งใจทำให้ก็ดีใจพระเอกพานางเอกมาเจอแม่เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าเธอเชื่อใจเขาได้ยาย่าเห็นเอาเอามีสองคนก็แปลกใจแต่เมื่อรู้ความจริงแม่ก็ให้นางเอกเสนอราคาเพื่อให้พุดดิ้งไม่อยู่กับพ่อทำเอานางเอกสุดจะทนนี่แม่ลูกกันพูดเรื่องซื้อลูกเหมือนกันเปียบจึงบอกว่าเธอมีมือมีเท้าหาเงินเองได้ไม่ต้องขายลูกกินแม่จึงหาว่านางเอกตกอับจึงคิดมาจับผู้ชายรวยพระเอกจึงออกโรงปกป้องบอกว่านางเอกเป็นครอบครัวของเขาไม่อยากให้แม่พูดจาว่าร้ายเธอแบบนั้นแม่จึงพูดเรื่องแต่งงานของพระเอกกับชีเหยาทำให้พุดดิ้งสงสัยว่าชีเหยาคือใครพุดดิ้งเอานมมาให้ย่าและอ้อนอย่าโกรธแม่ของผมเลยแม่อยู่ต่างประเทศคนเดียวน่าสงสารมากแม่เห็นนางเอกเลี้ยงพุดดิ้งมาดีจึงขอคุยกับเธอเป็นการส่วนตัวแม่บอกนางเอกว่าท่านไม่เห็นด้วยกับการแต่งงานนี้เพราะนางเอกอายุยังน้อยแม้นางเอกจะเชื่อใจพระเอกแต่เขาอาจไม่ได้เชื่อใจเธอผู้ช่วยโทรหาพระเอกว่าเจอเบาะแสของอุบัติเหตุที่เกาะเซียหลีตอนนั้นแล้วหลังจากคุยกับแม่พระเอกนางเอกเลยถามพระเอกว่าที่เขาอยากเป็นครอบครัวของเธอจริงจังหรือเปล่าพระเอกตอบจริงจังแน่นอนอยู่แล้วแต่เมื่อเห็นนางเอกยังดูเศร้าจึงเข้าไปกอดเธออย่างห่วงใยแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปรอรับชมในตอนถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ